สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาบอก <laughs> เริ่มต้นก็ร่าเริงเลยเห็นไหม เพราะว่าโอ้ยเมื่อคืนนะคะเมตตามากๆเลยพระอาจารย์นะคะ พอดีตากิจเยอะตั้งแต่เสร็จวันโกมุตก็เตรียมงานต่อเลยค่ะสำหรับวันงานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่เท่าไหร่คะ 11 นี่ <laughs> ก็เลยต้องอนุโมทนาทุกท่านมากๆเลยค่ะกราบกราบกราบพระอาจารย์เลยค่ะเมื่อคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผังวิญญาณ4ระดับนะคะพระอาจารย์ท่านก็เมตตา เซ็น สั่งผลิตนะคะแล้วก็ วันนี้น่าจะทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยนะคะสั่งผลิตเรียบร้อยนะคะ ก็ยังไงคะถือโอกาสนะคะประชาสัมพันธ์นะคะท่านที่ประสงค์ที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่ในวันรักศรัทธาตถาคตครั้งที่ 11 ก็เชิญนะคะมาพบกันที่ ลานอเนกประสงค์นะคะหลังจากที่พระอาจารย์ท่านเมตตาแสดงธรรมเสร็จเหมือนกับทุกครั้งอะค่ะวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะมาพบกันประมาณสัก บ่ายสองหลังจากที่พระอาจารย์เมตตาแสดงธรรมเสร็จเน้นย้ำ <laughs> โอเคเอาประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ดูเรื่อยๆเมื่อวานตาก็เตรียมแล้วค่ะหม้อขนาดนี้นะคะสำหรับเจ้าหน้าที่บ้างสำหรับ คณะสงฆ์ด้วยนะคะอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ แล้วยังไงคะแล้วพบกันสิคะ สวัสดีค่ะ